นายโมฮัมเหม็ด เฮกาซีโฆษกคณะรัฐมนตรีเฉพาะกาลของอียิปต์เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีของนายเอสซัมชาราฟตัดสินใจยื่นใบลาออกต่อสภาทหารแล้วหลังเกิดการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจในหลายเมืองต่อเนื่องเป็นเวลา 3 วันโดยคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะยังคงทำหน้าที่บริหารประเทศจนกว่าสภาทหารจะอนุมัติใบลาออก อย่างไรก็ตามการประท้วงในหลายเมืองยังไม่ยุติและยังเกิดการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงกับตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้จอมพลโมฮัมเหม็ดฮุสเซนตันตาวีหัวหน้าสภาทหารและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยนายฮอสนีมูบารักอดีตประธานาธิบดีลาออก
اهم حاجة استقالة المشير طنطاوي وسامع عنان والمجلس العسكري كله، ده اهم حاجة الاستقالة بتاعتهم كلها. تاني حاجة استقالة الحكومة، دي اللي عندنا كلها.
لا لازمه، المشير لازم يمشي، إحنا تعبنا والله. المشير لازم يمشي، الجيش ده لازم يتحل المواضيع دي كلها. إحنا مش هنمشي تاني من هنا، خلاص ده اخرنا كده.
การปะทะระหว่างตำรวจกับผู้ประท้วงตลอด 3 วันที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้น 33 ราย บาดเจ็บอีกกว่า 1,500 คนค่ะ